สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ย่าจ๋าสิพามาหมกหน่อไม้เนาะโอ้ย ลืมบ่ได้ตอนปรุงเครื่องบ่ได้ให้เบิ่งนำกันแม่เนาะค่ะเนาะ ย่าจ๋าสิหมกหน่อไม้ใส่ ปลาแซลมอนเด้อค่ะพี่น้อง ปลาแซลมอนได้มาน้องสาวเพิ่นไปยามน้องสาวน้องสาวเพิ่นเอาให้ปลาแซลมอนที่เพิ่นแล่ออกมาจากไอ้เพิ่นเฮ็ดไอ้ซูชิเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งดูมีแต่ชิ้นงามๆพอดีพอดีเลยค่ะพี่น้องเป็นมัน ไอ้เพิ่นเฮ็ดซูชิแล้วก็ตรงส่วนที่เพิ่นบ่เอาให้กินดิบเนาะค่ะนี่เพิ่นเอา อันหนังมันแหน่แล้วก็เนื้อหนังท้องมันแหน่จังซี่ค่ะพี่น้องนี่เพิ่นเอามาเพิ่นก็เอาใส่ถุงมากินนี่มาแบ่งกันกินเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะจ้าจ๋าสิมาหมกใส่หมกหน่อไม้นี่ใส่หยังหมกหน่อไม้พื้นบ้านเฮามีผักหอมก็มี ใบมะกรูดแล้วก็มีไอ้ ผักกะแยงแล้วก็มีผักอีตู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เครื่องปรุงก็ ข่าตะไคร้ ตำเครื่องแกงคือกันกับบ้านเฮาล่ะค่ะก็ใส่มื้อนี้ย่าจ๋าบ่มีข้าวเบียร์ย่าจ๋าเอาแป้งข้าวเหนียวเนาะค่ะใส่พี่น้อง แล้วก็ใส่กะทิป๋องหนึ่งค่ะ เฮามาเบิ่งนำกันย่าจ๋าก็สิมาหมกเนาะค่ะเนาะสิหมกหน่อไม้ นี่ค่ะพี่น้อง ใบตองก็ซื้อมาแพ็คละ30แพ็คละ36โครนเด้อค่ะพี่น้องนี่ เพราะว่าแม่นหยังคันสิเอาใส่ <laughs> คันสิหมกใส่อันตะแกรงไอ้ พวกที่เขาเจ้าเฮ็ดมาเป็นไอ้ เป็นตะแกรงโฟมตะแกรงที่เขาเจ้าเฮ็ดไอ้ เฮ็ดห่อหมกแม่จ้าก็ใส่ได้อยู่แต่มันบ่แซ่บมันบ่หอมคืออันใบตองเฮาแม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เฮาก็เอาหมกเข้าจังซี่นี่เฮาก็เฮ็ด นี่ค่ะพี่น้องเฮาหมกเข้าบาดมันก็จะได้หอมใบตองหมกหน่อไม้ก็คือหมกบ้านเฮานี่มันแซ่บค่ะพี่น้องนี่เฮาเฮ็ดหมกจังซี่ค่ะ เฮาก็ใส่ซึ่ง นี่ถ่านซึ่งก็เตรียมไฟไว้เรียบร้อยค่ะพี่น้อง นี่ใส่ถ่านซึ่ง เปิดไฟก่อนถ่านซึ่งก่อน นี่เปิดไฟค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ <laughs> ครัวฝรั่งไทยนี่ค่ะพี่น้องบ่ต้องห่วงเลยค่ะพี่น้องก็โชคดีไป ได้พ่อใหญ่ที่เราใจดีเฮาอยากเฮ็ดกินหยังเฮาก็ได้เฮ็ดกินเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ได้ยาก บ่ได้ว่าข่อยเหม็นปลาร้าเหม็นปลาอันเหม็นน้ำปลาบ่ได้ว่าคือผู้อื่นใครอยู่ ใครอยู่ค่ะพี่น้อง ผู้ลางคนเขาเจ้านี่เมียเฮ็ดบ่ได้เด้เหม็น เหม็นแล้ว ห่วยเข้าบ้านมาอันด่าพุ่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผัดโชคดีอยู่ยาจ๋าผัดบ่ได้อันนี้จังซั่นดอกเข้ามามีแต่หอมอย่างเดียวจักเหม็นบ่หอมบักหอมอย่างเดียว <laughs> เจ้าเฮ็ดหยังกินคือหอมมีแต่แซ่บแต่ว่าซ่าน เออเพิ่นสิเว้าคำนี้บ่แซ่บจังไดเนาะเฮาเฮ็ดแนวกินให้กินเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดให้กินเพิ่นก็บ่แซ่บจังไดล่ะเนาะ พอเฮาเฮ็ด เฮาอยากอะไรเฮาก็เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยคันเฮาสิมาอันผัวบ่ให้กินก็ตายเท่าแล้วยายจ๋ากินข้าวเด้ ยายจ๋ากินมันกินอาหารฝรั่งบ่อุ่นท้องเด้ค่ะพี่น้องแต่ละมื้อยายจ๋าต้องให้ได้กินข้าว นี่ค่ะ ใบตองกับใบตองแช่แข็งล่ะค่ะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเฮาก็เฮ็ดได้คือเก่า ถึงสิใบตองเป็นใบตองแช่แข็งเฮาก็เฮ็ดได้คือเก่า คันมาเฮ็ดจั่งซี้ก็โอ้ยคิดฮอดบ้านเฮายายจ๋าเป็นคนมักอาหารอีสานอีสานกินค่ะพี่น้อง ก็มักเฮ็ดห่อข้าวต้ม ห่อขนมหมกห่อข้าวต้มจั่งซี้ยายจ๋ามักเฮ็ดกินจั่งซั้นค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันต้องเฮ็ดเนาะ ใบตองแพ็คละ30นี่ก็ได้ห่อสองเที่ยอยู่ดอกค่ะพี่น้อง เฮ็ดห่อหมกก็ได้สองเที่ยอยู่แล้วก็เฮ็ด อันเฮาเฮ็ดหมก หรือสมมุติว่าเฮาเฮ็ดหมกหน่อไม้หรือเฮาเฮ็ดห่อหมกปลาจั่งซี้บัดเฮาก็มาห่อข้าวต้มได้ อีกเที่ยหนึ่งอยู่ค่ะใบตอง ก็ห่อข้าวต้มก็ได้10กว่ากีบอยู่ ก็พอได้กินอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คันเว้าแล้วก็สิว่าเว้าเนาะพี่น้องผู้ลางคนน่ะเป็นตาเลโตนได้ตนเด้ ผู้ลางคนก็เป็นตาเลตนเขาเจ้าอาหารไทยผัวเพิ่นนี่บ่ให้กินอาหารไทยคันกินอาหารไทยแล้วเขาเจ้าต้องไปหาเพื่อนคนไทย เฮ็ดงานแล้วก็นัดหมู่ไปกินแล้วก็ออกเงินซอยหมู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องก็ตาเลโตนอยู่ คันเขาเจ้าก็เจอแบบนั้นก็ตาเลโตน ยายจ๋ายังว่าโอ้คันแม่นอันยายจ๋าถูกแบบนั้นยายจ๋าก็คือสิบ่ได้ดอกยายจ๋า อันแม่นอยู่แล้วเจ้าบ่ถูกเจ้าเว้าได้มันเฮาคันบ่ได้กินข้าวเฮาบ่ได้กินอาหารไทยมันบ่อุ่นท้องแหมจ้ะพี่น้องมันบ่อิ่ม บอกตรงๆว่ามันบ่อิ่ม แต่ละมื้อต้องให้ได้กินข้าวอันนี้สิเฮ็ดกับข้าว อันอาหารพ่อใหญ่ก็เฮ็ดแบบหนึ่งอาหารของยายจ๋าก็เฮ็ดแบบหนึ่งเด้อจ้ะต้องเฮ็ด ให้เพิ่น ต้องเฮ็ดให้เพิ่นกินของเพิ่นเฮาก็เฮ็ดกินของเฮา แต่ว่าก็ดีอยู่เพิ่นบ่ได้จ่มว่าเหม็นว่าอันนี้จักเที่ยดอก เฮาสิเฮ็ดอิหยังกินก็โอเคอยู่ ผัดโชคดีไปจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮามันก็มันแต่ละคนเพิ่นก็ว่าเฮ็ดบุญมาบ่คือกันคือว่านั่นล่ะพี่น้อง แม่นอีหลีอันนี้เชื่ออีหลีบ่เชื่อก็บ่ลบหลู่ยายจ๋าเชื่ออีหลีแนวหมู่นี้พี่น้องเอ้ย ผู้ลางคนมาอยู่ได้เป็นจักว่าจักปีจนสิอันตายหนีจากกันก็ต้องค่าเช่าบ้านค่าแพมเพิร์สค่าอิหยังก็ต้องจ่ายค่าของอิหยังก็ต้องจ่ายเท่ากันเบิดเด้พี่น้อง อันนี้แบบว่าคือยายจ๋าก็บ่ได้ว่าญ้องพ่อใหญ่ดอกก็บ่ได้ว่าญ้องเจ้าของเพราะว่า อันมันบุญวาสนามาเฮ็ดบ่คือกัน หั้นน้อยบ่หลายก็ไคอยู่พ่อใหญ่ก่อนเพิ่นสิออกบ้านเพิ่นก็ส่องเบิ่งในตู้เย็นซะก่อนว่าอิหยังมีบ่มี อิหยังขาดบ่ขาดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็มาถือว่าดวงดีจั่งซี้อยู่ ก็สิว่ามีอัน คือสิมีแต่บ่อนดีแท้บ่อนอันบ่ดีมีบ่ก็สิว่ามีบ่อนบ่ดีก็มีคือกันล่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายจ๋าสิเว้าอันตั้งกล้องเว้าให้พี่น้องฟังจักมื้อดอกบ่อนบ่ดีก็ <laughs> คนเฮามันมีบ่อนดีบ่อนบ่ดีเบิดล่ะเนาะพี่น้องเนาะ หมกหน่อไม้เว้าพื้น <laughs> หมกหน่อไม้เว้าพื้นไทเรือน <laughs> ก็บ่แม่นว่าเว้าพื้นดอกแกเว้าสู่กันฟังพี่น้องเว้าสู่กันฟังผู้ใดบ่รู้จักก็บ่ได้มาก็สิว่าโอ๊ยได้ผัวฝรั่งคือจั่งซี้จั่งซั้นจั่งซี้ก็คือความคาดคะเนคิดของคนทุกคนมันก็เปลี่ยนไปได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็สิเว้าให้ฟังมันก็มีบ่อนดีบ่อนบ่ดีเบิดล่ะบ่ว่าฝรั่งบ่ว่าคนไทย แต่เราสิใช้การใช้ชีวิตของเราสิใช้แบบใดอยู่จั่งใดเท่านั้นล่ะ เราใช้ให้มันมีความสุขก็มีเราใช้บ่ให้มีความสุขก็บ่มีคือว่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ยายจ๋าก็บ่ได้ว่าดอกคันอันใดมันเป็นทุกข์เราก็ย่างหนีเนาะ คันอันใดมันพอทนพอนี่เราก็ทนไป ทุกอย่างเพิ่นว่าคิดเอาซะว่าค่อยอดค่อยแง้นมันสิได้ตอนค่ำ <laughs> คิดเอาจั่งซี้เอา เราบ่คิดไปมันอัน คิดโศกคิดเศร้าหลายก็โอ้ยวังลูกชายยายจ๋าเสียใหม่ๆยายจ๋าก็โศกคือกันล่ะบ่ทำท่ามาเว้าอันนี้ซื่อๆดอก โศกอยู่พี่น้องแต่ว่าก็หักก็คิดได้เพิ่นก็บุญวาสนาของเพิ่นเนาะก็คิดไปหลายๆอย่างล่ะอยู่ได้นำธรรมะนั่นล่ะพี่น้อง อยู่ได้นำ ฟังพระพุทธพระธรรมเพิ่นนั่นล่ะไปถามบ้านหลังนั้น มีผู้ตายบ่บ้านหลังนี้มีผู้ตายบ่บ้านหลังใดเพิ่นก็มีคนตายคือกันเบิดก็ ได้คิดเอาซะว่าแต่ละคนเฮ็ดบุญมาส่ำนั้นล่ะ ก็เลยเอาแบบนี้เอานั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด ค่ะหมกหน่อไม้สุกแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง มาเด้อผู้ใดอยากกินนำบัดนี้เอาบ่จั่งหมกบ่ เคยแล้ว พุ่นน่ะจ้ะ ใส่ข้าวเบียร์ บ่แม่นข้าวเบียร์ใส่แป้งข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ นะพี่น้อง แซ่บ หอมทั้งผักกะแยง ทั้งผักแมงลัก ทั้งใบมะกรูดจ้ะพี่น้อง ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหมก ได้แปดหมกหมกที่เก้าจ้ะพี่น้อง หมกที่เก้ายายจ๋าก็เคยกิน เอาไว้ ก็สิเอาใส่ตู้แข็งไว้เนาะค่ะเนาะพี่น้องคันเฮ็ดแล้วจั่งซี้ก็ใส่ตู้แข็งไว้ ถ้ากินบัดเวลาเราอยากกินเราก็ได้เอาออกมากินค่ะพี่น้องแล้วก็สิได้ไปยาม น้องสาวนำก็สิไปให้น้องผู้ละหมก พี่น้องเอ้ยมาอยู่นี่โดนๆค่อยได้กินหมกหน่อไม้มันก็แซ่บคือหยังนี่เด้จ้ะ เห็นของคนไทยแล้วนี่ของฝรั่งเตรียมอาหารใส่กล่องให้ฝรั่งไปเฮ็ดงานมื้ออื่นจ้ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับหมกหน่อไม้แหน่เด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกคนทุกคนจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ